รู้ไหมครับ ในสุสานแปลาแชส กรุงปารีส มีหลุมศพหนึ่งที่กลายเป็นตำนานระดับโลก ไม่ใช่เพราะวิญญาณหลอน แต่เพราะความเชื่อประหลาดเกี่ยวกับความรักและความอุดมสมบูรณ์ หลุมศพนั้นคือของวิกเตอร์นัว นักข่าวหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ถูกยิงเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะในคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ชื่อของเขาถูกพูดถึงอีกครั้ง เมื่อสุสานต้องประกาศห้ามจับรูปปั้นของเขาอย่างจริงจัง เพราะรูปปั้นบนหลุมศพของวิกเตอร์นัวถูกปั้นให้เหมือนร่างของเขา แต่มีรายละเอียดหนึ่งที่โด่งดังที่สุด คือส่วนเป้านูนขึ้นอย่างชัดเจน ไม่นานผู้คนเริ่มเชื่อว่า หากไปลูบส่วนเป้า จุมพิตริมฝีปากรูปปั้น หรือลูบท้องจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้พบรัก หรือทำให้มีลูกง่ายขึ้น ถึงขั้นที่ในยุคนั้นนักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันทำตาม จนโลหะแถวเป้า และริมฝีปากของรูปปั้นเงาวับผิดปกติ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เจ้าหน้าที่สุสานต้องล้อมรั้วรอบหลุมศพ พร้อมติดป้ายเตือน เพราะกระแสความเชื่อแรงจนควบคุมไม่อยู่ แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งดึงดูดให้คนแอบมาทดลองมากขึ้น หลุมศพของวิกเตอร์นัวจึงไม่ได้เป็นแค่สถานที่ประวัติศาสตร์ แต่กลายเป็นความเชื่อยุโรปที่ผสมทั้งโศกนาฏกรรม ความรัก และพิธีแปลกที่ยังคงเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ครับ